ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะวันนี้เราจะมาฟังอาจารย์แอนพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเพลงยาวอยุธยากันค่ะ
ค่ะวันนี้อาจจะเป็นการเกริ่นนะคะเพื่อที่จะศุกร์หน้าเนี่ยจะพูดถึงรายละเอียดนะคะเพราะว่าที่อยากจะมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
จะมีพื้นฐานเนื้อหาการพยากรณ์สถานการณ์ของประเทศไทย ในอนาคต นะว่าจะมีความวิบัติภัยนานาซึ่งมีการคาดกันว่าประพันธ์ขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองหรือไม่ก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งบทประพันธ์เนี่ยไม่ได้ระบุอย่างแน่ชัดส่วนที่ว่าเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยามาจากไหน ก็ต้องบอกว่าถ้าใครเคยฟัง มหาสุบินชาดก นะซึ่งเอาละมหาสุบินชาดกเนี่ยในวันจันทร์เราก็จะพูดถึงเพราะว่าจะเป็นเรื่องของนิทานชาดกอยู่แล้วนะเป็นความฝัน16ประการของพระเจ้าปเสนทิ นะก็ เราก็ได้เล่ากันบ่อยๆทีเดียวนะคะแต่ว่าคนไทยเรียกว่านิทานพญาปัทเวน นะปัทเวนฟังดูแล้วแบบดูขลังนะแต่ปัทเวนมาจากคำว่าปเสนทิ
อืมค่ะ
นะคะ คือเป็นการทำนายฝัน ซึ่งเปรียบเสมือนพุทธพยากรณ์ว่าไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยของพระเจ้าปเสนทิแต่เกิดหลังจากกึ่งพุทธกาลไปแล้ว แล้วก็เป็นที่มาของเพลงยาวของเรียกว่าเพลงยาวพยากรณ์ของกรุงศรีอยุธยาซึ่งมันก็ปรากฏไปตามนั้นจริงๆนะคะ ก็ถ้าหากว่ายังจำได้ก็คุณสติการช่วยจำด้วยนะคะเดี๋ยวจะลืมไปพอถึงวันจันทร์แล้วเอาเลยไม่ได้พูดเลย <laughs> คือพระสุมินมีมิตร16ประการนะคะซึ่งจะพูดคร่าวๆเพื่อจะโยงไปถึงวันศุกร์ที่จะพูดถึงว่ามันเกี่ยวพันยังไงแล้วทำไมถึงพยากรณ์อย่างนั้นแล้วทำไมถึงเป็นความจริง
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยเราก็มีนอสตราดามุสนะคะ
อืม
คือที่มีนำมาประพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เพลงยาว ในที่บอกว่ามันน่าจะมาจากเหมือนกับเลียนแบบมหาสุบินชาดกเนี่ยปรากฏในหนังสืออธิบายแผนที่พระนครศรีอยุธยาซึ่งมหาอมาตย์โทพระยาโบราณราชธานินหรือชื่อเดิมว่าพรเดชคุป อดีตสมุหเทศาภิบาลมณฑลอยุธยาและก็อดีตอุปนายกราชบัณฑิตสภาแผนกโบราณคดี พิมพ์ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพระราชพิธีบวงสรวงอดีตมหาราชเจ้าที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2459 ซึ่งก็สันนิษฐานกันว่าเพลงยาวนี้มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งนักวิชาการก็พยายามที่จะหาหลักฐานมาสนับสนุนก็ไม่อาจจะสรุปแน่ชัดว่าใครเป็นผู้แต่งแม้ว่าในตอนท้ายของบทกลอนได้บันทึกกำกับด้วยว่าพระนารายณ์เป็นเจ้านพบุรีทำนายซึ่งตามความจริงเนี่ยพระนารายณ์ก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชส่วนนพบุรีก็คือเมืองลพบุรี
ค่ะ
นะคือตามกรก็เขียนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงอธิบายไว้ในคำนำหนังสือนะว่าเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาเนี่ยอ้างไว้ข้างท้ายว่าเป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพลงยาวนี้มีหลักฐานเชื่อว่าแต่งเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีด้วยในคำให้การของพวกชาวกรุงเก่า ที่พม่า จับไปถามคำให้การเมื่อครั้งเสียกรุง โดยกล่าวอ้างถึงแต่ข้อที่ว่าเป็นพระราชนิพนธ์สมเด็จพระนารายณ์นั้นไม่มีหลักฐานนอกจาก เขียนอ้างไว้กับเพลงยาวคือเขียนไว้ในเพลงยาวเลยนะคะแต่ว่ามันประหลาดตรงที่ว่าเพลงยาวบทนี้มีผู้ท่องจำกันมาแพร่หลายจนในกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วก็ยังเรียกกันว่าเพลงยาวพุทธธรรมนายอีกด้วยส่วนในหนังสือคำให้การของชาวกรุงเก่านะคะก็มีเรื่องคำพยากรณ์กรุงศรีอยุธยานี้เช่นกันเรียกว่ามันแพร่หลายไปหมดทุกที่เลยนะคะกล่าวกันว่าเป็นพระราชนิพนธ์ของพระพุทธเจ้าเสือ มีเนื้อความสั้นกว่าและปรากฏความเป็นร้อยแก้ว ซึ่งก็สันนิษฐานเพิ่มเติมได้อีกว่าเพลงยาวนี้อาจแต่งขึ้นเพื่อใช้ทำลายขวัญกำลังใจสาธารณะคือเป็นการเมืองนะเพราะบทกลอนดังกล่าวมีเนื้อความคล้ายกับร่ายของพระเจ้าสุริเยนทราบดีหรือพระเจ้าเสือที่ทรงประพันธ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการปฏิบัติการจิตวิทยาทางการเมืองในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชคือเป็นการข่มขวัญ ต่อมากลับกลายเป็นที่แพร่หลาย นะแล้วก็พอเสียกรุงศรีอยุธยายิ่งแพร่หลายเข้าไปถึงรัตนโกสินทร์ทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสันนิษฐานว่าผู้แต่งต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มีความสามารถในทางโหราศาสตร์ด้วย แล้วก็ถือทางจิตวิทยาและเป็นนักประพันธ์แล้วก็นำมาผนวกกับเรื่องของพุทธธรรมนาย 2. เพลงยาวนี้แน่นอนต้องใช้ในทางจุดประสงค์ทางการเมือง มากกว่าด้านอื่นนะคะแล้วก็เป็นที่ข้อน่าสังเกตนะคะว่าการทำนายชะตาบ้านเมืองไปในทางเลวร้ายเช่นนี้ถือเรื่องคอขาดบาดตาย จริงไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกทำนายทุกปีนี่แบบน่ากลัวมากเลยนะคะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยถือเป็นเรื่องอัปมงคล
อืม
ซึ่งถ้าเป็นการแต่งโดยบุคคลธรรมดาเนี่ยอาจจะถูกลงโทษสถานหนักได้ ดังนั้นผู้ที่สามารถทำนายกล่าวอ้างออกมาได้และทำให้ผู้คนยอมรับและจดจำกันนั้นต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญระดับพระมหากษัตริย์ หรือบุคคลที่พระมหากษัตริย์ให้การยอมรับนับถือ คือถ้าเราแปลแล้วเราแปลเนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ยกรมโหราธิการได้ถูกยุบลงไป
ค่ะ
การพยากรณ์ใครก็พยากรณ์ออกมาได้นะคะเรื่องร้ายๆในเรื่องการเมืองเรื่องภัยสึนามิอย่างที่เราได้ยินคำพยากรณ์ทุกปีนะคะ
อืม
มันไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เพราะว่าเป็นยุคที่ทุกคนสามารถแสดงออกทางความคิดเห็นได้แต่กรุงศรีอยุธยาภายใต้พระมหากษัตริย์เนี่ยการที่จะพยากรณ์อะไรร้ายๆออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วก็อื้ออึงไปทั้งพระนครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงยาวต้องออกมาจากในวัง
อืม
นะคะทีนี้พอออกมาในวังแล้วไม่เคยปรากฏว่ามีการประหารผู้ที่ออกเพลงยาวนี้แสดงว่าต้องเป็นบุคคลสำคัญ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าจะเป็นใครนั้นเนี่ย มันก็น่าสังเกตตรงที่ว่าคนโบราณนะคะการศึกษาประวัติศาสตร์ของอาจารย์เองอ่านหลายๆเล่มแล้วเนี่ยมันมีข้อความอยู่อันนึงนะที่ชาวบ้านประชาชนทั้งหลายเนี่ยมักจะพูดกันอยู่เสมอๆว่าเขาบอกว่านี้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่เป็นถึงมหาราชนะคำสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือคำพูดหรือมีวาจา
ค่ะ อืม
อะไรออกมาแล้วมักจะเป็นความจริง
ค่ะเรียกว่าวาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าในเมื่อคำท้ายเขียนว่าพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
ก็น่าที่จะเชื่ออย่างนั้นนะคะว่าเป็น เรียกว่าเป็นคำพยากรณ์ที่พระนารายณ์มหาราชทรงพระนิพนธ์เอาไว้อาจจะมองว่าคือในสมัยนั้นเนี่ยมันยุ่งเรื่องการเมืองหลายอย่าง
ค่ะ
ลูกก็ชิงราชสมบัตินะแล้วก็คือคงมีความคับแค้นคับพระทัยหลายๆอย่าง นะแล้วก็พอแต่งออกมาเปรียบเสมือนคล้ายกับเป็นการแช่งบ้านเมืองเหมือนกันนะว่าลูกหลานทำสิ่งที่อัปยศอัปรีและต่างๆนี่คือมันก็จะต้องประสบภัยพิบัติแน่ๆในวันข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะก็คือเป็นการเหมือนกับสาปแช่งไว้ล่วงหน้าว่าปลายกรุงศรีอยุธยาจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะคะเพราะว่าความยาว56บทเนี่ย คือถ้าบอกว่าในรัชสมัยใดในปลายอยุธยาเป็นกวีเนี่ยก็ก่อนจะฟ้ากุ้งก็มีสมเด็จพระนารายณ์นี่แหละค่ะนะที่แบบสีปราบใช่ไหมก็ถึงขนาดที่ว่าโครงกรกาบฉันโครงกรสมัยนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในประตูเนี่ยก็ยังพูดกันเป็นภาษาโคลงกลอนที่สีปราบเนี่ย เดินคุยกับนะอะไรแหวนนี่ท่านได้แต่ใดมานะเจ้าวิภพลาถึงนี่ก็ในประตูพูดนะคะคือขนาดคนเฝ้าประตูเนี่ยคุยกันเป็นภาษากลอน
อืม ค่ะ คุยกันก็จะคุยกันเป็นกลอน ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ว่ากลอนเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพระนารายณ์คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานไม่มีพศ ไม่มีการบอกเล่าเพราะว่าอาจจะบอกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นอัปมงคลคือก็ไม่มีใครกล้าพูดประการหนึ่งว่าใครเป็นคนแต่งอันที่สองผู้ที่แต่งคงเป็นพระมหากษัตริย์เรื่องที่สามมาจากในวังนั่นจึงไม่มีประชาชนคนไหนที่จะกล้าพูดถึงตรงนี้น่าสนใจไหมคะว่ามีคำกรว่าอย่างไร
ค่ะ
แต่ต้องคงจะต้องเป็นศุกร์หน้า
สัปดาห์หน้าค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยวันจันทร์อังคารคงจะได้เล่าถึงความฝัน16ประการของพระเจ้าประเสนทิ
ค่ะ
และเสร็จแล้วในวันศุกร์เรามาดูเพลงยาวพยากรณ์ของกรุงศรีอยุธยา จะมีความคล้ายคลึงกันและข้อสำคัญเราสามารถเปรียบเทียบ นะสมัยรัตนโกสินทร์ผ่านไปแล้วกรุงเทพ200ปีผ่านไปแล้วนะ อยุธยา200ปีมีศึกสงครามครั้งแรกเราเสียกรุงพม่า
ค่ะ
200ปีให้หลังเสียกรุงครั้งพม่าครั้งที่2 นะคะรัตนโกสินทร์200ปีตอนนี้เนี่ย
อืม
มันอยู่ในวงจรเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังนะคะที่ www.sana-anong.com ค่ะ เข้าไปติดตามเรื่องราวต่างๆ กิจกรรมต่างๆของอาจารย์แอนได้นะคะ ใน Facebook ด้วยค่ะ www.facebook.com/ajarn.ann เหลือเวลาอีกแค่เดือนหนึ่งก็จะถึงการอบรมโหราศาสตร์แล้ว ตอนนี้ก็ยังพอจะ สอบถามรายละเอียดน่าจะยังทันอยู่นะคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ ก็ถามรายละเอียดได้ที่ 0816513034 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ